สวัสดีครับ วันนี้หมอมีตัวอย่างคนไข้ที่น่าสนใจมากครับ เป็นคนไข้ผู้ชายนะครับ ปัจจุบันนี้คนไข้ที่เป็นผู้ชายก็มาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลบางมด Aesthetic Hospital จำนวนมากเลยครับ คนไข้รายนี้ครับเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ มาจากประเทศออสเตรเลีย เขาเดินทางมาเนี่ยเพราะเขามั่นใจว่าอยากจะทำศัลยกรรมดึงหน้าที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากการตรวจร่างกายครับหมอพบว่าเขามีความหย่อนคล้อยครับที่ใบหน้าครบทุกส่วนเลยครับเราสังเกตคนไข้รายนี้ครับมีความหย่อนคล้อยหมดเลยนะครับช่วงบนก็จะมีรอยตีนกาที่มากมีถุงใต้ตาด้วยนะครับไล่ลงมาครับตรงช่วงล่างมีไขมันที่คล้อย มีร่องแก้มที่ชัดเลยนะครับส่วนบริเวณลำคอครับเป็นบริเวณที่มีปัญหาเยอะที่สุดของคนไข้รายนี้จะเห็นว่าลำคอนี้หย่อนคล้อยมากมีทั้งร่องตามขวางแล้วก็มีเหนียงที่เป็นบริเวณยาวทั้งสองด้านเลยนะครับของลำคอหมอก็เลยแนะนำให้ทำศัลยกรรม Full Facelift ครับซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ของทาง Bangmod Aesthetic Hospital นะครับนั่นคือการทำศัลยกรรม Modern Facelift นะครับจะเป็นการดึงหน้าในชั้นลึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะมีความเป็นธรรมชาติและยาวนานมากยิ่งขึ้นครับคนไข้รายนี้ครับเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงด้วยนะครับระหว่างที่พักฟื้นที่โรงพยาบาลครับหมอก็เลยเล่นเปียโนให้คนไข้ฟังครับคนไข้ก็มีความสุขมากครับจริงๆเวลามาพักที่โรงพยาบาลทางทีมเจ้าหน้าที่ของเราก็จะดูแลด้วยใจนะครับพยายามทำให้คนไข้มีความสุขครับ ลองดูตัวอย่างครับหลังจากการผ่าตัดศัลยกรรมครับหมอก็แนะนำดึงหน้า full facelift ครับแล้วก็ทำตาล่างด้วยนะครับเพื่อเอาถุงใต้ตาออกนะครับให้ตาล่างเรียบขึ้นผลลัพธ์นะครับทั้งด้านตรงด้านข้างจะเห็นว่ามีความธรรมชาติมากนะครับคนไข้รายนี้ครับหลังจากการผ่าตัดครับเขาบอกกับหมอนะครับบอกว่าเขาอยากจะได้ใบหน้าแบบเดิมครับแต่ดูหนุ่มขึ้นนะครับอยากจะได้ความเป็นธรรมชาติ ไม่อยากจะดึงให้ตึงเกินไปนะครับจะสังเกตว่าการทำศัลยกรรมที่ดีครับจริงๆร่องต่างๆที่ลึกมากๆเนี่ยมันไม่ได้หาย 100% นะครับมันยังคงอยู่บ้างครับแต่ว่าการที่คงอยู่ของร่องต่างๆเนี่ยมันทำให้ใบหน้ามันดูธรรมชาติ แล้วก็เหมาะสมกับวัย และปัจจุบันครับถึงแม้จะเป็นผู้ชายครับก็สามารถมาทำศัลยกรรมดึงหน้าได้นะครับเพราะเทคนิคปัจจุบันจะซ่อนแผลได้ดียิ่งขึ้นครับแผลผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยจะซ่อนอยู่บริเวณขอบไหล่ผมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแค่เส้นผมก็สามารถปิดได้ และเทคนิคที่ดีขึ้นก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับรูปหน้าจะเหมือนเดิมครับแต่ว่ามีความอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น มีความเป็นธรรมชาติ และดูหนุ่มขึ้น 10-20 ปี อันนี้สามารถทำได้ด้วยเทคนิคที่ดียิ่งขึ้นนะครับ